ไปติดตามกิจกรรมของกรมประชาสัมพันธ์นะคะกรมประชาสัมพันธ์เฮากะได้มีการร่วมมือกับทางอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารค่ะในการพัฒนาเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรือว่าอปมช.เดี๋ยวเฮาพาไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ
นายบุญเรื่องเมฆฉิมรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมความรู้ด้านการประชาสัมพันธ์และการใส่งานหอกระจายข่าวอย่างมีประสิทธิภาพภายใต้โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร มีนายดุสิตสิงห์คีรีผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต2นายนราวิทย์มณีฤทธิ์นายอำเภอดงหลวงประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต2และกลุ่มเป้าหมายก็เป็นผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ที่เบิ่งแย่งดูแลหอกระจายข่าวในพื้นที่ของอำเภอดงหลวงค่ะเขารับการอบรมประมาณ150คนเต็มหอประชุมมื้อนั้น และก็ทางท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหารค่ะ ว่าที่ร้อยตรีกิติวัฒน์มณีลำก็เปิดเผยว่าทางกรมประชาสัมพันธ์ นำโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต2นี่ได้มีโครงการในเรื่องของการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรือว่าอปมช.ให้เป็นบุคคลที่เป็นสื่อบุคคลค่ะในการที่จะส่งข้อมูลข่าวสารในเรื่องของนโยบายรัฐบาลจากหน่วยงานภาครัฐไปสู่ประชาชนในพื้นที่ ผ่านเครื่องมือก็คือหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านค่ะ
หอกระจายข่าวครับ
ให้ข้อมูลข่าวสารนี่ไปสู่พี่น้องอย่างถูกต้องและก็ทั่วถึงสวท.มุกดาหารค่ะก็ได้ร่วมมือกับทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารแล้วก็อำเภอดงหลวงจัดอบรมให้ความรู้ด้านการประชาสัมพันธ์และก็การใช้งานหอกระจายข่าวอย่างมีประสิทธิภาพทางสวท.มุกดาหารเพิ่นก็เฮ็ดโครงการเข้าไปสนับสนุนก็คือโครงการสร้างพัฒนาและรักษาเครือข่ายประชาสัมพันธ์เพื่อให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมนี่ได้มีความรู้ในเรื่องของการเขียนข่าวและก็เรื่องของเทคนิคการเว้าการจาการเป็นพิธีกรการประกาศข่าวนะคะและการสื่อสารผ่านหอกระจายข่าวและก็เรื่องของการถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยแหละค่ะการผลิตสื่อดิจิทัลในการเผยแพร่ข่าวสารในสื่อโซเชียลมีเดียและการมีวิทยากรจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต2เมื่อกี้เห็นไอแคน
ครับ
ก็ไปแชร์ความรู้ในเรื่องของการผลิตสื่อเรื่องของการประกาศผ่านทางหอกระจายข่าวให้กับผู้นำชุมชนที่เขาอบรมบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานค่ะนะคะฮัดออกเสียงฮัดประกาศกันโอ้มวนเบิดมือนั้น
ครับผม
ค่ะ
ผู้นำในแต่ละหมู่บ้านเองทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ที่ดูแลหอกระจายข่าวเองเพิ่นก็มาพ้อมาจากัน
ค่ะ
ส่วนใหญ่เองมันก็จะเพิ่นเว้าอยู่แล้วแต่ละมื้อเพิ่นก็จะมีข่าวสารหยังเพิ่นก็จะบอกพี่น้องประชาชนอยู่แล้วแต่ตอนนี้คือมาเพิ่มพูนมาทักษะกันมาเว้ามาจากันว่าบ้านนี้เจ้าเฮ็ดจั่งใดแหน่
ทักษะ และก็ที่สำคัญนี่ก็ยังสิเป็นช่องทางในการส่งข้อมูล
ครับ
จากกรมประชาสัมพันธ์เพราะว่าเฮามีสื่อหลายหลายสื่อเด้อย่างโทรทัศน์กับนี่ละรายการของเฮานี่ละก็เป็นช่องทางหนึ่งแล้วก็จะมีสวทก็ไปสร้างเครือข่ายลงต่อฮอดชุมชนหมู่บ้านของเฮานี่เขต2เฮามี9จังหวัดเฮาก็ไปสร้างเครือข่ายลงนะคะปีละ50คนอย่างน้อยแต่ว่ามุกดาหารนี่เฮ็ดได้150
ครับ ครับ 150คนถือว่าหลายนะครับที่สำคัญคือพอลงไปแล้วนี่ได้รู้ข่าวสารเร็ว
ค่ะ แม่นค่ะ
รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องเพราะว่าหยัง
แล้วก็ตรวจสอบกลับไปกลับมาตรวจสอบย้อนหลังกันได้
แม่นครับ อ้าวฟังจากหอกระจายข่าวในแต่ชุมชนกันได้นั่นเองนะครับ
ค่ะ